เอามาดูคุณปู่ครับ ฮีโน่นะ227 F18 ครับ ราชาป่าอ้อยนะ ราชาไล่อ้อย สุดซอย ไม่ super power ครับ ราชาไล่อ้อยนะ นี่ โอ้น้ำมันขาดวะป้าเอ้ย ไฮดรอลิกขาดบ่ แบ่งดินครับไม่สุดซอย ไม่สับเกียร์เลย สับถอยเลยครับ อ้าว โอ้ นี่เอาปลาไม่อยู่ครับ โอ้ไฮดรอลิกขาดนะปลา โอ้ เสียงอะไร